สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินค้าเล็กๆน้อยๆของ Louis Vuitton ครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ฮอตฮิตแล้วก็ rare item มากๆ ไม่ไม่ถึงกับ rare แต่ว่าหายากมากๆของมาไวไปไวนะนั่นก็คือ Key Pouch Clé นั่นเองนะครับน่าจะเรียกอย่างนี้ครับหรือว่า Clé Key Pouch นั่นเองนะครับ เป็นกระเป๋าใส่ กุญแจใบเล็กๆของ Louis Vuitton ครับ จริงจะใส่กุญแจใส่เหรียญใส่บัตรอะไรเงี้ย whatever เรียกได้หมดนะครับ ก็พอดีเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือจริงๆก็เป็น wish list อยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากว่าทุกวันนี้ ที่เคยรีวิวไปนะผมจะพกในส่วนของ coin purse หรือกระเป๋าใส่เหรียญอยู่ใบหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็คือใบนี้นั่นเอง ใบนี้ แต่ทุกวันนี้นะครับ นับวันนับวันของยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ เลยต้องไปหาใบอีกใบหนึ่งมาแทนนะครับ ซึ่งตอนที่ซื้อใบนี้ก็เคยดูใบนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาใบไหนดีนะครับ แต่ว่าคิดว่าส่วนตัวแล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนั้นยังไม่มีในส่วนของลาย monogram Eclipse ตัวนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือก ใบนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของ ตัว Clé เนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของลาย monogram Eclipse ตัวนี้นะครับ ก็ ตอนนั้นนะครับพอเริ่มที่จะอยากได้เนี่ยก็เริ่มหาแล้วว่าของมันมีไหม ซึ่งตอนนั้นก็ติดตามใน ไอ จี ของหลายๆคนเขาก็บอกว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ ตอนนี้ของที่เป็น Small Leather Goods นะครับของ Louis Vuitton เนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ก็เลยไปดูในเว็บไซต์ปรากฏว่าไม่มีสินค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาย damier graphite หรือว่าลาย monogram ลายอื่นของหลุยส์นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ผู้หญิงเองเนี่ยหมดทุกอย่างนะครับ แต่บังเอิญว่าเมื่อนานมาเนี้ยก็เลยไปกดเล่นๆในเว็บไซต์ผมมันเขียนว่ามีสินค้า ก็เลยคิดว่าต้องจัดแล้ว อย่างล่าสุด Louis Vuitton เพิ่งที่จะปรับราคาขึ้นไปเมื่อต้นเดือนตุลาครับ แต่ว่าตัวตัว Clé เนี่ยยังไม่ได้ปรับนะครับ ก็เลยคิดว่างั้นไปซื้อก่อนละกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ความจริงแล้วกะว่าไม่มีแผนที่จะซื้อของ Luxury Product นะครับ นอกจากต้องการที่จะ เก็บเงินนะครับ เป็นการทำเป้าหมายเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่า ใบนี้นะครับ ก็พอมันมีสินค้าแล้วก็เป็นของที่มาไวไปไวก็เลย รีบที่จะไปซื้อก่อนนะครับ คราวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ราคายังเข้าใจว่าน่าจะคงอยู่มาต้นปีก็น่าจะราคาเท่านี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับไปได้ที่ไอคอนสยามนะครับ มีเพียงอยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ พอดีว่าในเว็บไซต์ครับเราจะสามารถดู status ได้ว่าของมีอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะมีที่พารากอนแล้วก็ที่ไอคอนสยามนะครับ แต่ส่วนตัวมี เอส เอ ที่ไอคอนสยามก็เลยไปที่ไอคอนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเหลือชิ้นเดียวจริงๆ ก็คือใบโชว์นะครับ ไม่มีมาในสต็อกเลย ตอนนั้นก็คิดว่าไม่รู้เป็นกลยุทธ์ของเขาหรือเปล่านะแต่คิดว่าอ่ะ มันก็สภาพยังดีอยู่นะครับ แล้วของเพิ่งเข้ามาก็เลยคิดว่า งั้นก็จัดไปแล้วกันนะครับ แต่เชื่อไหมว่าปรากฏว่าพอกลับมาบ้านปุ๊บ ไปดู status ในเว็บไซต์ปรากฏว่าสินค้าหมดแล้วที่ไอคอนสยามครับ จนปัจจุบันครับเหลืออยู่ที่แค่ที่พารากอนนี้ก็เลย ไม่มั่นใจว่าที่พารากอนตอนนี้ยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า status ตรงเว็บหน้าเว็บไซต์ค่อนข้างที่จะเป็น real time จริงๆนะครับ ก็คือว่า มันไม่มีของจริง แล้วก็น่าจะเชื่อถือจากทาง ที เอส เอ บอกได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วอ่ะค่อนข้างที่จะแบบมีแบบ bad experience ในการที่จะถามในส่วนของ call center ของทาง Louis Vuitton ตอนที่ซื้อ Keep All มานะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นก็คือโทรไปถามว่าที่พารากอนมีไหม สาขานู้นสาขานี้มีไหม ซึ่งเขาบอกว่ามันมันไม่มีนะครับ แล้วก็ มันมีแค่เหมือนเป็นสินค้าจำกัดก็คือมีแค่ที่พารากอน แล้วที่ Emporium ไม่มีนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เข้าใจว่า เอ๊ะ มันคงไม่มีจริงๆ แต่ปรากฏว่าพอไปที่ Emporium ปรากฏว่าของมี แล้วทาง เอส เอ ก็แก ก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยของเพิ่งเข้ามานะตอนนั้นเลย แต่ส่วนตัวเราคิดว่า มันแลบกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ มันมันไม่น่าจะแบบเร็วขนาดนั้น แล้วเราก็ไม่ได้ส่ง information ไปว่าเราจะไปรับสินค้าที่ Emporium นะครับ ตอนแรกตอนนั้นก็เลยคิดว่า มันไม่น่าจะจริงนะครับรวมไปถึงในส่วนของ status ของสินค้าแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเหลืออยู่ใบเดียวแต่กลับมาดูเว็บไซต์ที่บ้านปรากฏว่ามันก็ยังเป็นเขียวคือมีสินค้าอยู่ ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันเป็นกลยุทธ์หรือว่า อะไรอย่างไรก็ตามนะครับ แต่สำหรับตัว K Key Pouch เนี่ย อันนี้ค่อนข้างจริงก็คือว่าตอนนี้ไม่มีสินค้าแล้ว น่าจะมีแค่ใบเดียวมั้งที่สยามพารากอนนะครับ ก็ไหนๆก็เป็น rare item นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเล่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับตัว Clé เนี่ยนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง เซนนะครับ สูงประมาณ เจ็ด เซนนะครับ ด้านข้างก็เป็น เรียบๆแบนๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วย hook นะครับ เป็น ลายโลหะสีเงินนะครับ ตรง hook ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าหลุย มีโลโก้ แอล วี เล็กๆ ตรงตรงนี้นะครับ คือส่วนของ hook นะครับ ถ้าไม่อยากเดือดาไปช็อปว่าเปิดยังไงนะครับ มันไม่ใช่ hook แบบว่ากดลงไปแล้วมันเปิดนะครับ คุณจะต้องที่จะยกมันขึ้นมาแล้วก็ดีดออกนะครับ ยกมันขึ้นมายกตรงๆนะครับ มันก็ดีเป็น safety ขั้นหนึ่งนะครับ ไม่ทำให้แบบ มันเปิดปิดง่ายนะก็คือว่าเนี่ยนะครับ จับตรงนี้ยกขึ้นแล้วก็ดึงออกนะครับ เวลาเก็บก็เหมือนกันยกขึ้นแล้วก็ใส่ มันจะมีแง่งเล็กๆเสียบไว้อยู่ทำให้มันล็อกที่ค่อนข้างที่จะ secure นะครับ ก็ลองไปทำได้ที่ช็อปนะครับยังเหมือนผมก็คือไปกดแล้วก็กดไม่ออกต้องให้เอช่วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซ่นะครับคล้องเข้าไปใน key pouch นะครับ ในส่วนของตัวจับตัวซิปตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น แอล วี คล้ายๆกับตัว Coin Purse ตัว Product ต่างๆ รวมไปถึงตัว Keep All เองครับ วัสดุก็ค่อนข้างมีความหนานะครับ มีความเงาทีเดียวนะครับผม อ่าก็จะมีคำว่า แอล วี นะครับ ด้านบนก็เป็นซิปนะครับ ก็สามารถที่จะรูดได้ค่อนข้างรื่นนะครับ ซึ่งด้านในนะครับผมตรงที่คล้องกับเขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นโซ่นะครับ ก็จะมีห่วงเล็กๆนะครับ ก็เข้าใจว่าเขาเอาไว้คล้องกับ ตัว ห่วงนี่แหละตรงนี้นะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นกระเป๋า pouch ช่องเดียวนะครับ ช่องกว้างๆแบบนี้นะครับ ก็ด้านในนะฮะก็จะเขียนว่า Louis vuitton นะครับไม่รู้เห็นเปล่า นะครับ คือตอนนี้มีปัญหากับกล้องว่ามันไม่ค่อยโฟกัส จะใช้กล้องของ โทรศัพท์แต่มันก็ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะฮะอ่ะมันจะเขียนว่า Louis Vuitton Made in France นะครับ ด้านในนะครับ ข้างในเป็น calfskin นะครับผม ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีส่วนของผ้าเลยนะครับ ด้านในก็เป็น calfskin ช่องนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอากุญแจนะครับ เกี่ยวแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ก็ได้นะครับ คือจริงๆแล้วใบนี้มันอาจจะตั้งชื่อว่ากระเป๋าใส่กุญแจนะ แต่ว่า อยู่ที่เราเลยว่าจะเอาไปใส่บัตรใส่เหรียญหรืออะไรก็ได้ตามความต้องการนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๊บก็สามารถที่จะปิดลงไปอย่างนี้ได้ หรือว่าคุณจะเพื่อนๆจะเอาตัวฮุกห้อยออกมาเพื่อจะไปเกี่ยวกับกระเป๋าอื่นแล้วก็ปิดซิป ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ เขาก็จะมาพร้อมกับกล่องตัวนี้นะครับ เป็นกล่องน่ารักน่ารักของหลุยนะครับ เป็นลิ้นชัก ใส่พร้อมกระเป๋าผ้ามาจริงๆหลายๆคลิปที่ผมทำเนี่ย บางตัวกล่องก็ไม่อยู่แล้วนะครับ หมายถึงแบบเอาไปเก็บที่ไหนก็ไม่ทราบก็เลยไม่ได้แบบโชว์กล่องมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาพร้อมการ์ดใส่ใบเสร็จอะไรอย่างนี้ตามสไตล์ของ Louis vuitton สีส้มนะครับ คราวนี้ด้านในเนี่ยเดี๋ยวจะ compare ให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ แต่ผมจะทำคลิป compare แยกในสองกระเป๋าใส่เหรียญดีกว่า เนื่องจากว่า ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายสเปครวมอาจจะถึงแบบไป อ่า versus กับ กับแบรนด์อื่นที่เป็นกระเป๋าใส่บัตรใส่เหรียญบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาทำในคลิปถัดไปให้ดู แต่ว่าจะขอลอง compare คร่าวๆก่อนกับของ Louis Vuitton นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ compare ให้ดูนะครับ ก็ผมขอเลือก สาม ชิ้นที่เป็น small leather good ของ Louis Vuitton ที่ผมมีอยู่ในมืออยู่นะครับ ก็คือตัว Clé ตัว Coin Purse แล้วก็ตัวที่ใส่กุญแจตัวนี้นะครับ คือทำจริงแล้วอ่ะ อย่างที่บอกครับตอนแรกมีแค่ สอง ตัวนี้ คุณสมบัติของ สอง ตัวนี้ก็แตกต่างกันตามใช้งานหลักๆที่ผมมีคือว่านี้ใส่กับใส่กุญแจนะครับ แล้วก็คีย์การ์ดคอนโดนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่ใส่บัตรกับใส่เหรียญนะครับ แต่เนื่องจากและ แต่เนื่องจาก หลังๆนะครับ ก็คือว่าซื้อตัว ที่เป็น belt bag มาแล้วทำให้มันไม่สามารถที่จะยัดทุกอย่างเข้าไปได้หมดนะครับจำเป็นจะต้องเลือกเฉพาะอย่างเข้ามาใส่นะครับ เลยทำให้ต้องซื้อตัวตัว Clé เข้ามา ก็คือเป็นเหมือนกับกระเป๋า option หนึ่งเพิ่มนะครับ ที่จะรวมทุกอย่างเข้ามาด้วยกันนะครับ รวมถึงตัวนี้นะครับ ที่แรกเองก็ที่บอกว่าใส่บัตรใส่เหรียญด้วย ไปมาเนี่ยเมืองไทยไม่สามารถที่จะยกเลิกการใส่เหรียญได้ เหรียญก็ยังเยอะอยู่นะครับ รวมถึงบัตรคูปอง voucher ต่างๆ เก็บไว้หมดนะครับ แล้วก็คูณมาเรื่อยๆ จนตอนนี้มัน max capacity ของมันแหละ แล้วมันเริ่ม ปูด นี่ถ้าใส่เหรียญด้วยนี่คือปูดเป็นซาลาเปาเลยครับมันไม่สวย แล้วก็มันทำให้ canvas มันเสียได้ นี่ก็จริงก็เริ่มเสียละ คือมันไม่ค่อยกลับรูปทรงแล้วมันจะแบบพองๆหน่อย คือตอนนี้มีแน่นมากนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยก็เลยที่จะ ใช้ตัวนี้ เป็นกระเป๋าใส่บัตร อะไรก็ได้ที่เป็นกระดาษเป็นการ์ดอะไรเงี้ย ใส่อยู่แค่ใบนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เหรียญแยกเข้ามานี้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเมนหลักจะเป็นเหรียญแล้วก็บัตรอะไรต่างๆ ที่ต้องการพกพา ก็จะแบ่งใส่ใบนี้เล็กน้อยนะครับ รวมไปถึงกุญแจรถอาจจะมาใส่แค่พวงเดียวไม่เอากุญแจบ้านมาใส่อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะ เลือกกันไปนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจุได้เท่าไหร่นะครับ คือจริงแล้วตอนที่ผมซื้อใบเนี้ย กับใบเนี้ยความจุของการใส่การ์ดเนี่ย เท่าๆกันเลย ก็คือว่าใบนี้ใส่ได้เท่าไหร่ใบนี้ก็ใส่ได้เท่านั้นจริง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคุณสมบัติเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะฮะ มันก็แบบใส่ได้เท่าๆกันนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ผมจะลอง move บัตรมาทั้งหมดนะครับ ที่มี ตอนนี้มีเท่านี้นะครับ เป็นปึ้งอย่างเงี้ยนะ เอามาหมดเลย แล้วก็มาลองใส่ในตัว clé นะฮะ เนี่ยครับพอใส่ clé ปุ๊บใส่ได้หมดเลยนะครับ แต่ก็คือไม่สามารถใส่อะไรได้ละ มันก็ปิดซิปได้ทรงสวย แต่ถามว่าใส่เหรียญได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าในส่วนของแก็บด้านบนเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ ก็ทำให้ใส่เหรียญไม่โผล่นะครับ ข้อดีคือว่าสามารถที่จะนำไปคล้อง กับกระเป๋าอื่นๆ หรืออะไรก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่กุญแจ ซึ่งปัจจุบันก็จะไปคล้องกับตัว Keep All ที่เป็นหลักนะครับ ซึ่งมีบังเอิญว่าเป็นลายเดียวกัน ก็เลยจะแมทช์เข้าด้วยกันนะครับ นะฮะแต่ทุกวันนี้ก็คือว่าผมจะเอามาใส่เหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญของผมเนี่ยก็มีอยู่ในซองซิปล็อกนี้นะครับซิปใส ก็ทุกวันนี้ก็คือ จะใส่แยกแค่นี้นะครับ ใส่เหรียญแล้วก็อาจจะเป็น กุญแจรถนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ในเนี้ย มีเท่านี้นะครับ มีไม่เยอะ มีกุญแจรถแล้วก็กุญแจบ้านสองอันที่ใช้หลักๆตั้งแต่ว่าเป็นเหล็กก็คือไม่อยากที่จะพกเยอะมันหนักนะครับ ก็จะดึงแค่กุญแจรถเนี่ยมาใส่นะฮะแต่จะใส่ให้ดูนะครับ รืดดึงออกมานะฮะ นี่นะครับเป็นแบบ keyless นะครับ ไม่ต้องมีแบบแม่กุญแจมันก็ประหยัดพื้นที่ลงไปบ้างครับ ก็ ใส่ลงไป ก็จะมีแค่นี้นะฮะ ก็อาจจะแบบแบ่งใส่เท่านี้ครับ สมมุติแบบไปจิมไปอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแบบ คล่องตัวก็เอามาใส่ในนี้นะครับ ก็พอดี จริงใส่การ์ดได้อีกนะครับ ก็เพื่อนๆลองหากันได้นะครับ ก็ ถ้าใครที่อยากได้จริงๆ ก็อาจจะไปดู reseller แต่เขาอาจจะขึ้นราคาโก่งราคาเยอะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ก็อย่างไรก็ตามลอง refresh หน้าจอ Louis Vuitton ดูอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะทำอาจจะ เจอนะฮะ ก็ถ้าใครโชคดีก็เจอแล้วก็สามารถซื้อของได้ทันนะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนที่กำลังหาตัวนี้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อที่จะ ไม่พลาดนะ ผมจะลอง match ตัว Keep All ผมดูนะครับ อันนี้คือ Keep All นะครับที่ใช้อยู่ เดี๋ยวจริงๆยังไม่มีโอกาสที่จะทำรีวิวแบบฟูลๆนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ไม่พอนะครับ ที่บ้านของรกมากนะครับ แล้วก็ จะเปลี่ยนไปมุมไหนเนี่ยก็เจอแต่ของมุมเนี้ยถือว่าเรียบร้อยที่สุดแล้ว ก็เลยแบบมันพื้นที่ค่อนข้างเล็กนะฮะก็เลยแบบจะมาสะพายอะไรอย่างเงี้ยมัน ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบลำบากนิดนึงนะครับ ซึ่ง Keep On นะครับ เวลาเราคล้องนะครับ อันนี้เป็น choice แรกนะครับ ก็คือว่าเนี่ย คล้องด้านหน้านะครับ ตรงนี้มันจะเป็น name tag ใช่ไหมฮะ จริงๆคล้องสองอันมันก็ดูแบบรกไปหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ลายมันเข้ากันดีนะครับ ผมว่ามันก็ดูแบบเหมือนเป็นพ่อลูกกันนะฮะ ก็แบบใช้งาน นะ มันก็ดูแบบ สวยดีเข้ากันดีนะครับ อ่า นี่ Keep All ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ ก็เราไว้วันหลังจะ <coughs> มาสาธิตให้ดูนะครับ หรือมีอีก option หนึ่งนะครับ มันจะมีตัวคล้องด้านในของ Keep All นะครับ คือ Keep All เนี่ยมันมีให้คล้องเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านใน คราวนี้มาดูด้านในนะฮะ ในส่วนของ Keep All เนี่ย มันจะมี hook อยู่เนี่ยข้างในนะครับ ตอนแรกอะซื้อมา เอส เอ ก็เชียร์ว่าเนี่ย ตอนที่ยังไม่ซื้อไปซื้ออีกใบหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเนี่ย match กับกระเป๋าคุณผู้ชายดีเลยนะคะ เนี่ยข้างในเนี่ยมีการแบบ เอาไว้ห้อยได้ เอ้ยเราก็แบบโอ้โหมันดีว่ะอยากได้ แต่ตอนนั้นก็คิดว่าถ้าห้อยแบบนี้มันทำให้กระเป๋ามันเวลาเราวางไว้กระเป๋ามันตกใช่ไหมเพราะว่ามันมีน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เอาแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็คือมีข้ออ้างให้ตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันสวยมันใช้งานง่ายคือแบบพกพกไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าอยากหยิบเหรียญหยิบอะไรก็ไม่ต้องควานหาเนื่องจากกระเป๋ามันใบใหญ่มัน เวลาจะหาของเนี่ยหาแทบตายนะก็แบบ มีที่คล้องอย่างงี้แล้วก็ใช้แบบนี้เออมันสะดวกดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็น option นะครับ เพิ่มความ ลูกเล่นให้กับกระเป๋าของเรานะให้มี มี ลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามแล้วนะครับว่าวันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ เป็นวัสดุเป็นผ้าใบแคนวาสนะครับผมด้านนี้ damier graphite นะครับ ของผู้ชายก็จะมีแค่แบบนี้แบบเดียวนะครับ เป็นลาย monogram ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดของผู้หญิงเนี่ย ก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็หมดเร็วนะ โอเค ยังไงก็ตามครับ วันนี้ก็ขอฝากการแชร์ประสบการณ์ การซื้อการใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็ลองไปหาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ติดตามดูกันนะครับ